สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการซ่อนโพสต์จากเพื่อนบางคน รวมถึงวิธีการยกเลิกการซ่อนโพสต์ที่เราซ่อนไปแล้วนะคะ กลับคืนมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ก่อนนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราจะโพสต์เราก็จะมาที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกรูปแบบการโพสต์ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพต่างๆค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะขอเลือกเป็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ เราก็มาเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ที่เราต้องการโพสต์นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปนะคะ แล้วก็มาใส่ข้อความตรงนี้นะคะ แล้วแต่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อมาให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ที่คำว่าสาธารณะค่ะ ในหน้านี้เราจะเห็นใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ของคุณได้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เพื่อนยกเว้นเนี่ยค่ะ ก็ให้เรามาใส่จุดสีแดงๆแบบนี้นะคะ กับเพื่อนที่เราไม่ต้องการให้เขามาเห็นโพสต์ของเราอะค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่เรียบร้อยนะคะ ชื่อของคนที่เราต้องการจะซ่อนโพสต์เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ เมื่อได้แล้วให้เรามาเลือกที่เรียบร้อยค่ะ ต่อมาก็มาเลือกที่โพสต์เลยนะคะ ส่วนวิธีการยกเลิกการซ่อนโพสต์ที่เราซ่อนไว้กับใครบางคนนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ให้เราไปที่โพสต์ที่เราโพสต์เมื่อกี้ค่ะ เราจะเห็นจุด3จุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่แก้ไขโพสต์นะคะ แล้วก็มาที่เดิมเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่เพื่อนยกเว้นนะคะ รายชื่อคนที่ซ่อนเขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดแดงๆ เอาจุดแดงๆตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ย้อนออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะหายไปใช่ไหมคะ แล้วก็ย้อนออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าชื่อของคนที่เรายกเว้นเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จะหายไป แล้วก็มาเลือกที่บันทึกนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะยกเลิกการซ่อนโพสต์ได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการซ่อนโพสต์จากเพื่อนบางคน รวมถึงวิธีการยกเลิกการซ่อนโพสต์ดังกล่าวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ